สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยากจะเอาความเป็นจัด ก็คือเป็นคนสหรัฐ
ครับ
แต่ไม่ใช่คนอเมริกา
อเมริกามี Canada อเมริกาใช่ไหม North North America Canada ยู
ครับ
เอส เอ Mexico
อ๋อ
ใช่สหรัฐเป็นเอ่อ United States
ก็ได้รู้วิชาสังคมไปแล้วครับ วันนี้มีเมนูที่มีชื่อว่าสเต็กเขียวหวานหรือเขียวหวานสเต็ก
อาหารลูกครึ่ง
อาหารลูกครึ่งเครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้วันนี้ครับ อาจจะไม่ original ทั้งหมดครับจัด เพราะว่าผมจะลองทำให้มันดูง่ายที่สุด อ่ะมาดูเลยดีกว่ามาดูเลยอ่ะอย่างแรกสเต็กครับก็บอกแล้วครับก็ต้องใช้เนื้อ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อไก่ เนื้อปลาใช้อะไรก็ไปเลือกใช้เอา เนย
Butter
black pepper
พริกไทยดำ
อันนี้เป็นเครื่องแกงเขียวหวานครับ
Green curry
ใบโหระพาพริกชี้ฟ้า มะเขือและนี่ก็พริกไทยสดเห็ด
mushroom ไม่
เอามาใส่ด้วย เอามาใส่ด้วย
ใช่
ไม่มีเหตุผล ไม่มีเหตุผล
ใช่ไหม
กะทิ
coconut milk
น้ำตาล
sugar
น้ำปลา
fish sauce.
ใครอย่าเสลอไปพูดแบบ water fish อย่างนี้ไม่เอานะ อะไรวะ
Do you have water fish? Yeah, the fish in the water.
เริ่มเลยนะครับ ผมก็จะทำการใส่เนย
Okay.
เราจะไม่ใช้น้ำมันดีกว่า ตามด้วยเนื้อหมูที่เราเตรียมไว้ อ่าใส่พริกไทยดำนะครับ ตามความชอบ ใส่เกลือนิดเดียวพอ ใช้ไฟอ่อนๆ ถ้าใช้ไฟแรงมันจะไหม้ก่อนสุก น่าจะสุกแล้ว จัดบอกแล้วว่าหมูเนี่ยน่าจะสุกเร็ว อันนี้หมูที่ทอดเสร็จแล้ว คราวนี้เราจะมาผัดเครื่องแกงครับจัด ใส่น้ำมันนิดนึง หลังจากนั้นเราจะนำเครื่องแกงครับลงไปผัดครับ ผัดจนเครื่องแกงมันหอมครับ
หอม
หอมแล้วนะคราวนี้ผมจะทำการใส่กะทิครับ
หอม
คราวนี้ก็ผัดจนกะทิกับเครื่องแกงเขาเข้ากัน มะเขือครับ มะเขือ เพราะมะเขือมันจะสุกช้ากว่า พริกไทยสด ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ปกติเขาไม่ใส่กันนะ แต่ผมอยากใส่ เห็ดครับ ใส่แบบไม่มีเหตุผลครับ แล้วผมจะใส่น้ำปลานะครับ พอนิดเดียว น้ำตาลครับ ให้มันออกรสหวานหน่อย แล้วก็ตามด้วยใบโหระพา ปิดแก๊สได้เลยครับ จัดครับ ปิดเตาแล้วก็โรยด้วย คราวนี้ก็จะมาประกอบร่างดูครับ และไม่ให้น่าเกลียดครับ ผมโรยครับ มีความเป็นอาร์ตขึ้นมาทันที และนี่ก็คือหน้าตาของสเต็กเขียวหวานครับ ผมกับจัดว่ามันเยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยมทำหน้าก่อยๆ คราวนี้เราจะมาชิมกันหน้าตามันก็ดูแปลกๆนะ ลองดูครับ ลองดูครับ เป็นไงบ้างครับจัดครับ โอ้โห แม่จัดไปลูก
Oh my god.
สำหรับผมครับ ผมว่ามันเยี่ยมนะ เนื้อที่เราใช้นะครับ มาจากสันคอใช่ไหม มันจะแทรกด้วยมันนิดนึง ถ้าเมนูนี้ไปขายที่อเมริกาครับ
โอ้ขายดี
นี่พูดเอาใจกันหรือเปล่าเนี่ย ยังไงก็ลองทำกันดูใช่ไหมจัด
ใช่
ครับ โอเคครับ ผมกับจัดต้องลาไปแล้วครับ แต่มันเยี่ยมมากดิอืมทำหน้าไก่ๆแล้ว โอ้โห